วันนี้รายการมูมหานิยมครับมาทำเรื่องราวของการสร้างวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ศิลานะซึ่งวันนี้ครับเป็นโอกาสพิเศษจริงๆที่ผมได้มาคุยกับผู้สร้างเหรียญรุ่นนี้นะชื่อรุ่นเต็มๆว่ารุ่นแม่ทัพพิทักษ์ไทยนะโอ้โห คือความพิเศษของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยต้องคุยกับผู้สร้างและผู้ถวายงานในรุ่นนี้เลยครับพลโทอดุล บุญธรรมเจริญครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเป็น แม่ทัพภาคที่2นะฮะซึ่งเป็นโตโผ งานของงานจัดการสร้างวัตถุมงคลในครั้งนี้เลยไหมท่านนะ
ครับครับ
ซึ่ง ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการสร้างวัตถุมงคล รุ่นแรกของหลวงปู่ศิลาที่เป็นรุ่นที่เกี่ยวข้องกับทหารโดยตรงเลยท่าน
อันนี้เป็นเสียงเรียกร้องจากน้องๆทหารที่อยู่ชายแดนผมเนี่ยรู้จักหลวงปู่เพราะลูกน้องผู้ใต้บัญชาที่อยู่ชายแดนเป็นคนเล่าให้ฟังไปทำงานที่ชายแดนเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจหลวงปู่อยู่ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนนะพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติควรแล้วก็ปฏิบัติชอบ
ครับ ครับ
ก็จึงได้ไปกราบท่านแล้วก็บอกวัตถุประสงค์ว่าเราเป็นทหารอยากจะเอาไปแจกให้กับ น้องๆทหารที่ทำงานอยู่ที่ชายแดน
ครับ
แล้วทุกท่านเนี่ยส่วนใหญ่มีความศรัทธา ในตัวหลวงปู่อยู่แล้ว
ครับครับ
แล้วก็เอารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาสร้างสนาม กีฬาทหารเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายใน
ครับ
ให้มันเป็นลานกีฬาหรือสวนกีฬา
อืม
ให้พี่น้องโคราชได้มาใช้ประโยชน์
ครับ
ในนั้นก็จะประกอบไปด้วย สนามกีฬา สนามฟุตซอลสนามตะกร้อสนามวอลเลย์บอล
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะมีลานออกกำลังกาย
จากเดิมนี่เป็นอะไรฮะ
เดิมเป็นสนามกีฬาทหารซึ่งเขาใช้ในการแข่งขันม้าแล้วก็ฝึกซ้อมม้า
อ๋อ แปลว่าพื้นที่ใหญ่ใหญ่มากเหมือนกัน
พื้นที่ใหญ่มากครับประมาณ 70 กว่าไร่นะครับ
ครับ อืม
พอมีโอกาสได้เข้าไปกราบเนี่ย
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยท่านก็มีความเมตตาที่จะให้สร้าง
ครับ ครับ
รุ่นหนึ่งคือรุ่นพิทักษ์ไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านมีความเมตตามากผมไปกราบท่าน3 ครั้งแล้ว
ครับ
นะครับครั้งที่3ท่านก็ให้เลยไม่ต้องถามเลยวัตถุประสงค์ท่านบอกเลยว่าทหารเอาไปทำเนี่ยท่านเขียนและตั้งชื่อรุ่นให้เองเลยในวันนั้นนะครับ
ครับ ฮะชื่อรุ่นแม่ทัพพิทักษ์ไทย
คือท่านเขียนว่าชื่อรุ่นเนี่ยรุ่นพิทักษ์ไทย
ชื่ออันนี้ชื่อเต็มใช่ไหม ครับ
แต่ว่าท่านคงจะคิดว่าแม่ทัพคือผมเนี่ยเป็นคนสร้าง
อ่าฮะ
คนก็เลยพูดว่ารุ่นแม่ทัพพิทักษ์ไทยจริงๆในเอกสารที่ท่านอนุญาตให้ผมสร้างเนี่ย
อืม
ท่านเขียนว่ารุ่นพิทักษ์ไทย
ครับ ก็เชื่อ
คงจะมีความหมายว่าเอาไปแจกให้กับ ลูกผู้ใต้บัญชาที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยที่บริเวณชายแดนด้วยนะครับผมมีความตั้งใจอยู่แล้วที่จะไปแจกให้กับน้องๆพลทหารนายสิบแล้วก็กำลังพลทุกคนที่อยู่ที่พื้นที่ชายแดน
ครับ เขาบอก ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของการสร้างวัตถุมงคลในครั้งนี้เนี่ยจะออกช่วงไหนฮะ
ก็เข้าใจว่าน่าจะประมาณปลายเดือนกันยา
ช่วงเดือน ปลายเดือนกันยานี่ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับประมาณปลายเดือนกันยาผมได้มอบหมายให้กับ
นะ
วิษณุเนี่ยเขาเป็นคน ดำเนินการ
ครับเพราะเขาเชี่ยวชาญในเรื่องนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับเขาเชี่ยวชาญแล้วก็มีความชำนาญแล้วก็มีทางมีคือผมอยากให้มันทำให้มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสม ไม่มีการเอาของที่ไม่ใช่ผ่านพิธีพลีมวลสาร
ครับ
ไม่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษก
ครับ
เอาไปจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งมีความศรัทธา
ครับ
แต่ผมว่านุเขาเป็นคนที่สร้างเราได้มาตรฐาน
ครับดังนั้นในเรื่องในส่วนของการพิธีพุทธาภิเษกนะที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนแล้วก็หลังจากพุทธาภิเษกก็จะมีการแจกจ่ายเหรียญเนี่ยไปสู่มือทหารหารแล้วก็ส่วนพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่อยากจะมี วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาต้องอย่าพลาดเลยทีเดียวเรื่องราวในครั้งต่อๆไปนะมูมหานิยมจะนำมาเผยแผ่ให้กับทุกคนได้รับทราบรับชมกันด้วยนะรุ่นนี้น่าสนใจจริงๆวันนี้ขอบคุณนะมากนะท่านแม่ทัพครับขอบคุณมากครับ และตอนนี้อยู่กับนุวิษณุนะครับนุครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่วามครับ
เรื่องหนึ่งที่ต้องคุยเลยก็คือเหรียญพิทักษ์ไทยนะฮะ
ครับ
รูปแบบเหรียญนี่จะเป็นยังไงครับ
รูปแบบเหรียญนี่เลยครับพี่วามครับ
นี่นะฮะ
จะเป็นรูปแบบเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญโล่ครับพี่วาม
ครับ
ก็จะเป็นเหรียญ ทรงเดียวกับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคที่เป็นเหรียญแจกทานนะครับพี่วามครับ
โอ
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้
้ นี่นะ
นี่นะครับ
อันนี้เป็นเหรียญ สมบูรณ์ 100% หรือยังครับ
อันนี้เป็นเหรียญแค่บล็อกสักประมาณ 60-70% เท่านั้นเอง
60-70
ครับ
ตอนนี้ยังต้องมีการปรับปรุง
ปรับแก้ใช่ครับเพราะว่าผมว่ามันจะต้องคมต้องสวยต้องดีกว่านี้ครับ
กับปรับแก้นะ ครับผมเห็นเหรียญครั้งแรกเนี่ยนะฮะสวยเลยนะฮะขนาด 60-70% เองนะฮะ
สวยเลย ครับ
และด้านหลัง
ด้านหลังนี่ครับ
เนี่ยจะเป็นยันอะไรครับ
พี่วาม เป็นยันของหลวงปู่นะครับเป็นยันแคล้วคลาด
ครับ
แล้วก็เมตตามหานิยมด้วยหลวงปู่เมตตาเขียนยันนี้ให้กับท่านแม่ทัพ
ฮะ ครับ
นี่นะครับ
อืม
ก็จะมีชื่อรุ่นพิทักษ์ไทยแล้วก็ยันเกี่ยวกับ แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเมตตามหานิยมด้วยก็น่าจะจบอยู่ในยันนี้เลยหลวงปู่ท่านเนี่ยท่านก็เมตตาตั้งชื่อรุ่นนี้ให้เลย
อืม
ทั้งที่วันนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับพี่วามครับจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กครับ
ครับ ครับ
เหตุผลในการที่ทำพิมพ์เล็กครับเพราะว่าเด็กผู้หญิงอะไรแบบนี้ครับเขาจะได้ใช้ได้แต่ถ้าเป็นพระองค์ใหญ่ๆก็ผู้หญิงกับเด็กเนี้ยก็อาจจะไม่ค่อยนิยมเอามาห้อยใช่ไหมครับพี่วามครับ
ฮะ ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องทำ2ไซส์ครับ
ส่วนรายละเอียดของเนื้อนะฮะรายละเอียดของ การลงยาแล้วก็รวมถึงหน้ากากเนื้อต่างๆเนี่ยรอติดตามต่อไป
ครับเหมือนเดิมครับรุ่นนี้ผมจัดเต็มอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพิธีมวลสารทุกอย่าง
บุญ ครับ
full option แน่นอนครับทุกอย่างครับ
โอ้โหเยี่ยม
แล้วก็มีรายการลุ้นให้เล่นสนุกสนุกกันด้วย
ครับผม
เหมือนเดิมครับ
รายการมูมหานิยมเกาะติดการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะฮะไปกับนุวิษณุนี่แหละครับ
ครับ
เราจะได้เหรียญดีๆมาแขวนอีกเหรียญหนึ่งของหลวงปู่ศิลานะฮะโปรดติดตามนะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับพี่วางครับผมครับ
ขอบคุณครับเอาเหรียญนี้ไปเลยนะยังสิ
บาปกรรมนะครับ
ยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จยังไม่และตอนนี้ผมก็อยู่กับบุคคลอีกท่านหนึ่งนะครับที่ท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยได้มอบหมายให้มาช่วยงานนุวิษณุนะฮะร่วมกันที่จะสร้างเหรียญรุ่นนี้และจัดการทุกอย่างของเหรียญรุ่นนี้นะพี่แคมป์ครับสวัสดีครับพี่
<laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น
สวัสดีครับ
แคมป์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่แคมป์ครับวันพรีมวลสารเนี่ยโอ้โหเห็นมวลสารมากมายเลยทีเดียว
ครับ
พี่แคมป์มามวลสารที่นำมาใช้เป็นมวลสารสำคัญในเหรียญรุ่นนี้เนี่ย
อืม
มีอะไรบ้าง
เอาหลักๆเลยก็จะมีเหรียญสร้างบารมี19ของหลวงพ่อคูณนะครับ
โอ้
ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อคูณเลยเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของหลวงพ่อคูณเลย
เราปลุกเสกที่โคราช
ใช่แล้วก
หลวงพ่อคูณก็อยู่นี่นะฮะ
็ ใช่ครับแล้วก็มีเหรียญ17นะครับของหลวงพ่อคูณ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญท่านแม่ทัพเหรียญแม่ทัพของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
โอ้ตรงกับชื่อรุ่นเลยนะพี่
นะครับ ใช่ใช่ก็จะมี หลวงพ่อโสธรด้วยนะครับปี08เป็นรูปหล่อที่เห็นตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมี
ครับ
ทางของคุณอันโอกิด้วยเป็น
ครับ
พรหมประสิทธิ์
เป็นมวลสารโอ้ผม
ซึ่งคุณอันโอกิเนี่ยก็คือสร้างเหรียญรุ่นนี้แล้วใช้มวลสารเป็นร้อยล้าน
ครับ
ผมก็ได้นำมวลสารเนี่ยเข้าไปร่วมพิธี
ครับ
ด้วยอันนี้ยังไม่รวมกับ
เหรียญเกจิคณาจารย์อีกเยอะมากนะครับวันนั้นนี่เยอะมากเลย
ใช่ใช่แล้วยังมีมวลสารที่คุณนุมอบให้ที่เป็นร้อยร้อยล้านอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะมวลสารมันพันล้านมวลสารอะไรจากนะครับ
ครับ มาเป็นแผ่นเลยรีดมาเรียบร้อยเลย
นั่นแหละครับเป็นแผ่นเลยเป็นก้อนนั่นแหละครับทั้งหมดเลยก็คือรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างมวลสารค่อนข้างที่จะเต็ม
นะฮะ ครับ
แล้วก็ครบหมดเลยนะครับ
มวลสารสำคัญแหมชื่อรุ่นแม่ทัพเกี่ยวกับกองทัพไทย
ครับ ครับ
กองทัพภาคที่2ด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีปลอกลูกปืนที่เป็นมวลสารสำคัญในหนึ่งเนื้อหนึ่งพิมพ์
ครับ ครับคืออย่างนี้เราเชื่อว่าการทำเหรียญแม่ทัพเนี่ยนะครับเราใช้ปลอกลูกปืนซึ่งเอามาทำเป็นมวลสารเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะช่วยในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของอาวุธกันอาวุธกันสารนู่นนั่นแล้วซึ่งหลวงปู่เองก็ได้แจ้งตรงนี้ว่าการปืนกันกระสุนได้นะ
ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อพิเศษจริงๆในเหรียญรุ่นนี้
เนี่ยใช่ใช่ใช่ ซึ่งคาดว่าน่าจะเอาไว้แจกทางพวกทหารด้วยนะครับน่าจะแจกพวกทหารด้วยนะครับในรุ่นนี้
โอ้โหนี่ ทานได้โอ้โหสุดยอดเลย
ครับรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมพอสมควรหนึ่งรุ่น
ครับผม
ครับผม
ติดตามต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณพี่แคมป์มากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ